และคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกไปถุงพลาสติกหลายคนมองเป็นตัวร้ายเลยนะ ในการที่แบบไปทำลายสิ่งแวดล้อม แต่จริง ๆ แล้วครับถุงพลาสติกอ่ะนอกจากตอนนี้เขารณรงค์ใช่ไหมใช้ถุงผ้าซึ่งรู้สึกว่าจะได้ผลพอสมควรแล้วคนเริ่มปรับพฤติกรรมปรับตัวแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถุงพลาสติกที่นี่เขาสามารถแปลเปลี่ยนเป็นน้ำมันได้ครับ ไปดูเลยครับ นี่เป็นน้ำมันที่ผลิตมาจากพลาสติกครับนำมาเติมรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รวมทั้งรถยนต์เครื่องดีเซล หรือว่าเครื่องจักรทางการเกษตรด้วยนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนครับว่าถุงพลาสติกเนี่ยสามารถนำมาแปรรูปนะครับเป็นน้ำมันได้ แต่ที่นี่ครับวิสาหกิจชุมชนแนวร่วมปฏิบัติขยะสุพรรณบุรี สามารถทำได้แล้วนะครับในชื่อโครงการขุดทองบนกองขยะปฏิวัติสิ่งแวดล้อม โดยนำขยะพลาสติกมารีไซเคิลเป็นพลังงานน้ำมัน ช่วยลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ประธานของวิสาหกิจชุมชนแนวร่วมปฏิวัติขยะสุพรรณค่ะคุณพีรดาปฏิทัศน์บอกว่าวิธีการทำเนี่ยคือเอาพลาสติกเศษพลาสติกมาผ่านกระบวนการหลอมอับอากาศด้วยเครื่องที่เรียกว่าไพโรไลซิสซึ่งกระบวนการหลอมอับอากาศที่ว่านี้คุณผู้ชมมันไม่มีออกซิเจน ก็จะไม่ใช่การเผาไหม้เหมือนกับที่เราเห็นทั่วไปจะไม่เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์เสร็จแล้วจะเกิดการแตกตัวพอแตกตัวปั๊บจะเป็นน้ำมันออกมาละอย่างถุงพลาสติกสองกิโลสามารถแปรรูปเป็นน้ำมันได้กว่าหนึ่งลิตรค่ะ
โอ้ดีเลยนะ จะได้ช่วยเป็นการลดขยะพลาสติกด้วยนะครับ
ใช่
และวิธีนี้ก็ถือเป็นทางออกในการจัดการกับปัญหาขยะพลาสติกนะครับ ส่วนน้ำมันที่แปรรูปจากพลาสติกก็ยืนยันนะครับ ว่าสามารถนำมาใช้ในเครื่องยนต์เพื่อการเกษตร แล้วก็ช่วยลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้จริงด้วยนะครับ ไปฟังเสียงของประธานวิสาหกิจชุมชนแนวร่วมปฏิวัติขยะสุพรรณบุรีคุณพิรดาปฏิทัศน์ครับ
ต้นทุนการผลิตเราลิตรหนึ่งประมาณ สิบสี่ บาทนะคะ สิบสองถึงสิบสี่ บาท ตรงนี้ประโยชน์ที่จะได้คือได้กับชาวนานะคะ ชาวนาได้น้ำมันไปใช้ลิตรละ ยี่สิบ บาทนะคะ แต่โครงการเราเนี่ยเราจะผูกไว้นิดหนึ่ง คนที่จะได้น้ำมันลิตรละ ยี่สิบ บาท จะต้องเป็นแนวร่วมกับเรา ในการที่จะต้องไปช่วยกันเก็บขยะ แยกขยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกประเภทไหนสามารถเอามาแลกได้นะคะ แล้วก็มาแลกได้มูลค่า และเอามูลค่านี้มาแลกน้ำมันนะคะ แต่ถ้าไม่มีพลาสติกมาให้เรา ไม่มีขยะ ไม่คัดแยกขยะ เราไม่ได้รับเป็นสมาชิกนะคะ
นี่
อืมค่ะ
สำคัญตรงนี้ครับคุณผู้ชมคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใครจะไปขอเติมน้ำมันกับเขาได้นะ คุณต้องมีขยะมาแลกหรือว่ามีพลาสติกมาแลกกันแหละ
ใช่ค่ะ
นะฮะจะได้เป็นเรียกว่าช่วยกันลดปริมาณขยะพลาสติกด้วยนั่นเอง
อืม แนวคิดนี้ดีมากนะคะชุมชนไหนทำตามได้ก็ดีเลยค่ะเพราะว่าคือแม้ว่าวันนี้เราจะเริ่มมาแล้วตั้งแต่หนึ่งมกราคมเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันยังมีตกค้างในระบบอีกเยอะมากมายแล้วก็บางส่วนก็ยังคงต้องมีอยู่เพราะว่าเราไม่ถึงขั้นที่ว่าเราปฏิเสธการใช้เขาไม่ได้มันยังอยู่ในสินค้าหลายๆอย่างที่จำเป็นต้องใช้กันอยู่อันนี้ก็ไม่ว่ากันส่วนทางปลัดเทศบาลตำบลบางปะมาค่ะคุณวินิจฉัยวิชัยยันบอกว่าเทศบาลเนี่ยรณรงค์เหมือนกันนะให้ชาวบ้านคัดแยกขยะพลาสติกเอาไปเก็บรวบรวมแล้วก็มาส่งเพื่อกลั่นเป็นน้ำมันรายได้จากการที่เอาขยะมาแปลงเป็นน้ำมันเนี่ยก็จะกลับไปเป็นกองทุนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนต่อไปค่ะ
ครับ ครับ เอามาฝากกันนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ